ขอบคุณครับในช่วงบ่ายวันนี้ร้อยเอกธรรมนัสก็เตรียมที่จะเปิดตัวผู้สมัครสสของพรรคกล้าธรรมนะครับรวมไปถึงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคกล้าธรรมซึ่งก็มีรายงานนะครับว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าประธานที่ปรึกษาพรรคนะครับก็จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพียงหนึ่งเดียวของพรรคกล้าธรรมซึ่งผู้สมัครสสของพรรคกล้าธรรมร้อยเอกธรรมนัสก็การันตีนะครับว่าเป็นผู้สมัครเกรด เอ ครับ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมครับพร้อมด้วยนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์หัวหน้าพรรคกล้าธรรมเตรียมเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสพรรคกล้าธรรมทั้งแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อในช่วงบ่ายวันนี้ที่ศูนย์การประชุมไบเทคบางนานะครับก่อนที่จะมีการเปิดรับสมัครในช่วงสุดสัปดาห์นี้ซึ่งในสภาชุดที่ผ่านมานะครับพรรคกล้าธรรมก็มีสสมากที่สุดเป็นลำดับที่สี่ซึ่งในการเลือกตั้งครั้งนี้ร้อยเอกธรรมนัสก็ระบุนะครับว่าตนเองยังไม่ได้มีการตั้งเป้าทางการเมืองแต่ว่าจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ยืนยันด้วยนะครับว่าผู้สมัครของพรรคกล้าธรรมล้วนเป็นผู้สมัครเกรด เอ ครับ นอกจากนั้นนะครับในวันนี้พรรคกล้าธรรมยังจะมีการเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคกล้าธรรมด้วยโดยมีรายงานนะครับว่าพรรคกล้าธรรมจะเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพียงคนเดียวคือร้อยเอกธรรมนัสครับซึ่งร้อยเอกธรรมนัสก็ยืนยันนะครับว่าตนเองพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะกรรมการบริหารพรรคได้มีมติและนำเสนอแล้วและตนเองก็มีความกล้าธรรมในสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับประชาชนด้วย ทั้งนี้นะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพรรคกล้าธรรมได้จัดการสัมมนาว่าที่ผู้สมัครสสเพื่อเตรียมความพร้อมและรับทราบข้อควรระวังในการหาเสียงเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ ร้อยเอกธรรมนัสยังชี้แจงกรณีที่สังคมกล่าวหาพรรคกล้าธรรมเป็นรัฐมนตรีสีเทานะครับว่าตนเองชินกับคำติฉินนินทาของสังคมแล้วและยิ่งสังคมติตนเองก็ต้องยิ่งทำให้ดีมากขึ้นครับเพื่อพิสูจน์ตนเองส่วนนโยบายของพรรคกล้าธรรมที่เน้นด้านการเกษตรนั้นร้อยเอกธรรมนัสก็ระบุนะครับว่าภาคการเกษตรนั้นถือเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศซึ่งหากประชาชนฐานรากไม่เข้มแข็งรัฐบาลก็จะมีนโยบายขายฝันที่ยั่งยืนไม่ได้ดังนั้นครับพรรคกล้าธรรมจึงเน้นนโยบายด้านการเกษตร สำหรับกลุ่มสสที่ย้ายมาร่วมงานกับพรรคแล้วก็ลงสมัครในนามพรรคกล้าธรรมขณะนี้นะครับประกอบด้วยนะครับอาทิกลุ่มของนายเฉลิมชัยศรีอ่อนอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ประมาณสิบคนครับกลุ่มนายเดชอิศขาวทองอดีตเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ที่ได้ส่งลูกชายของตนเองมาลงสมัครรับเลือกตั้งสสสงขลาของพรรคกล้าธรรมสองคนกลุ่มสสพรรคเพื่อไทยครับอาทินายชัยยาพรหมมาอดีตสสหนองบัวลำพูนางนุชนาจารุวงศ์เสถียรอดีตสสศรีสะเกษและนายแพทย์ภูมินทร์ลีธีรประเสริฐอดีตสสศรีสะเกษเป็นต้นครับรวมถึงในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้กลุ่มวาดะที่นำโดยนายมุกสุไลมานอดีตสสปัตตานีรวมถึงยังมีแพทย์หญิงเพชรดาวโตมีนาอดีตผู้สมัครสสบัญชีรายชื่ออดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยครับรวมถึงยังมีอดีตผู้สมัครสสกรุงเทพนะครับจากพรรคไทยสร้างไทยส่วนหนึ่งที่ย้ายมาพรรคกล้าธรรมแล้วก็จะมีการส่งผู้สมัครสสกรุงเทพทั้งหมดด้วยครับ ร้อยเอกธรรมนัสยังเปิดเผยด้วยนะครับว่าตนเองนั้นตั้งเป้าที่จะปักธงในพื้นที่ภาคใต้ให้ได้มากที่สุดนะครับเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่เติบโตมาครับ